สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ฮานอยปกตินะครับ ของวันที่ 18 มิถุนายน 50เหมือนเดิมนะครับ วันที่ผ่านมาวันที่ 17 บนออก 724 ล่าง 39 สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนเลข 2 กับเลข 4เด่นบนล่างเข้าเลข 3 กับเลข 7 2ตัวบนเข้าชุดวัดใจนะครับ 2 4 ตรงๆนี้นะครับเลขเด่นงวดก่อน เด่นบนเข้าเลข 4 นะครับเลข 4 มาหลักหน่วยบน แล้วก็เข้าเลข 2 นะครับมาหลัก 10 บน เด่นบนล่างเลข 7 นะครับเข้าหลักร้อย เลข 3 เข้า 10 ล่าง2ตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองเป็นชุดเด่น สีขาวชุดหลอกชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ 2 4 เข้ามาเป็นชุดวัดใจนะครับสีเหลือง ขีดเส้นใต้ ผ่านกันไปแล้วนะครับของงวดก่อนเราพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติวันที่ 18 มิถุนายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @ZD995 เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับไลน์แอดของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ZD995 ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีให้งวดละ2แนวทางนะครับสำหรับหวยลาวเป็นชุดนะครับกับสูตรปักหลัก แล้วก็ หวยฮานอยนะครับตอนนี้มี2ตัวนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอย ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ